สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาจุดเช็คอินสุดพิเศษในช่วงนี้ของสัตหีบนะคะ นั่นก็คือเรือ Doulos Hope หรือที่หลายคนเรียกกันว่าเรือขายหนังสือลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรือ Doulos Hope ลำนี้เดินทางมาแล้วทั่วโลกนะคะ เพื่อเปิดให้คนได้ขึ้นไปเลือกซื้อหนังสือดีๆ และเรียนรู้วัฒนธรรมจากผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ บอกเลยว่าแค่ได้ขึ้นเรือค่ะ ก็เหมือนเราได้ท่องโลกใบใหญ่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ เรือมาจอดอยู่ที่ท่าเรือจุกเสม็ดอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี และจะอยู่ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น หลังจากนั้นค่ะ จะย้ายไปเทียบท่าที่ท่าเรือคลองเตย เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่อยู่ใกล้สัตหีบตรงนี้ต้องรีบมาดูกันก่อนจะพลาด พูดถึงบรรยากาศบนเรือกันบ้างนะคะ พอเราเดินขึ้นไปจะเจอโซนขายหนังสือที่กว้างมาก มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย ครอบคลุมทุกแนวเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องสั้นแฟนตาซีหนังสือเด็กก็มีเต็มไปหมดเลย ขอบอกว่ายกมาทั้งดิสนีย์บางเล่มนั้นราคาน่ารักมาก เริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้นเองค่ะ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่คนละ 20 บาท ส่วนเด็กและผู้สูงอายุเข้าฟรี แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่นี่เขารับเฉพาะเงินสดกับบัตรเครดิตเท่านั้น เตรียมตัวพกเงินสดมานิดหนึ่งนะคะ จะสะดวกกว่า และหลังจากเดินเลือกซื้อหนังสือจนเพลินแล้วอย่าลืมแวะ ที่ร้านกาแฟบนเรือนะคะ มีมุมให้นั่งรับลมเย็นๆ ดูวิวฝั่งสัตหีบแบบพาโนรามาเลย บอกเลยว่าชิลสุดๆ ถ่ายรูปออกมาคือมุมดีทุกมุม ได้ทั้งภาพสวย ได้ทั้งกลิ่นกาแฟหอมๆ และก็เสียงคลื่นเบาๆ ฟินมากค่ะ และยังมีโซนแจกลูกโป่งให้เด็กๆฟรีอีกด้วยนะคะ มาต่อแถวรอรับได้เลย ย้ำอีกครั้งค่ะ เรือ Doulos Hope จะจอดที่ท่าเรือจุกเสม็ดสัตหีบจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น แล้วถ้าเกิดใครนะคะที่พลาดรอบนี้ก็คือต้องรอเข้าตอนเทียบท่าที่คลองเตย ประสบการณ์แบบนี้ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะคะ รีบมาเลยค่ะ